ผมใช้เวลาไปทั้งหมด 1 อาทิตย์ เพื่อรอให้ Team of the Season PREMIER LEAGUE ออกมาให้หมด แล้วผมจะเสี่ยงดวงว่าผมจะเปิดได้สักตัวหนึ่งไหม เรามารอดูกัน ผมก็บอกว่า เฮ้ย ว่าไงครับผมพัสนะครับผมคลิปนี้นะผมจะทำเสียงไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 7 พฤษภานะครับผม Team of the Season PREMIER LEAGUE เพิ่งออกมาสดๆ ใหม่ๆเลยนะครับผม แล้วผมรอเวลานี้มานานมากเพราะว่าผม save แพ็คไว้ประมาณ 10 แพ็คเพื่อที่จะมาเปิดให้คุณผู้ชมดูกันนะครับผมว่าดวงของผมวันนี้ดีไหม ต้องขออภัยก่อนเริ่มเลยครับผมว่า เพราะว่าตอนนี้ผมใช้เป็นแอป Companion FIFA 22 นะครับผมก็เราจะมาเปิดแพ็คในนี้กัน ก่อนเราเริ่มนะครับผมเรามาดูทีมกันคร่าวๆนิดนึงดีกว่า มีซาร่ามีพี่โดของเราด้วย มีแวนไดมีเดบรอย มีมานี่รูเบนดิอัสเฮอร์มินซอน มีเบอร์นาร์โดซิลวา ฮะ เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ
What the fuck are you?
คน ทำไมมีบรูโน่เฟอร์นันเดสอยู่นี่ด้วย เออ ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมบรูโน่อยู่ในนี้ด้วยอ่ะ ฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร เท่าที่ผมดูจากภาพรวมของ Team of the Season PREMIER LEAGUE นะ ผมบอกเลยว่าผมอยากได้ใครก็ได้เพื่อที่มาเสริมทีมของผมนะ ก่อนเริ่มนะครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค เราเหมือนได้อะเป็น swap ของ Team of the Season นะครับผมเพื่อที่จะออกไปทำ SBC มีพิโดซาร่ากับเดบรอยนะครับผม เราจะเริ่มที่ preview pack ก่อนนะครับผมแล้วเราอาจจะได้ใครก็ได้ โอ้ยไอ ถือว่าเริ่มไม่สวยนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่นะครับแพ็คที่ผม save ไว้นะครับผม บอกเลยว่าโหดมากๆ วันนี้ต้องได้สักตัวนี่แหละ เรามาเปิด Rare Player Pack แบบ Untrade กันก่อนนะครับ
ไปไปไปส้นตีนกู
โอ้โห กุนโดกันกับบันได้ โอ้ ถือว่าเริ่มไม่ดีนะครับผม อยากได้Team Season แพ็คต่อไปนะครับผม Premium Electrum นะครับผม ใครวะ <laughs> ใครอ่ะ ผมได้ใครอ่ะ quick sell ทั้งหมดเลยดีกว่าผมว่านะ แพ็คต่อไปนะผม Rare Player Pack แบบ tradable ดีกว่า มา ฮะ
อ้าวมาป้วนเปี้ยนแถวนี้อีก ฮะ อยากตายรอบสองไหมเหี้ยเนี่ย
เอาจริงอ่ะทำไมได้กุนโดกันสองครั้งติดอ่ะ เอาจริงดิ โอ้ให้ตายเหอะ แต่ว่ายังไงมันก็ trade ได้นะ แพ็คต่อไปนะครับผม อะไรเนี่ย โอ้ย ขอได้สักตัวดีๆหน่อยเถอะ Team of the Season ใครก็ได้ มาแพ็คต่อไป เอาหน่อย เอาหน่อย เสือ มา86 plus เอาไหม กูโกโยลิส
โอ้โห
ถือว่าเก็บไปใช้ SBC ได้นะครับผม มาขอหน่อยผมต้องมาเฮ้ย โอ้โห ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห เฮ้ย Team of Season Dutch ทำไมมันอยู่ในแพ็คอะ ผมควรได้ Team of the Season PREMIER LEAGUE แล้วไม่ใช่หรอ เฮ้ย ไม่จริงดิ ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย ให้ตายเหอะ มา เฮ้ย โอ้โห
ใครหนอ
โอ้โหผมทำเสียงไม่ได้แต่ผมอยากตะโกนมากเลยอะ โอ้ทุกคน ผมควรได้ Team of the Season PREMIER LEAGUE แล้วไม่ใช่หรอ อะไรเนี่ย EA มา สองแพ็คสุดท้ายนะครับผม หมดหวัง สิ้นหวัง ผมว่าผมไม่ได้แล้วล่ะ ผม save แพ็คไว้10แพ็คมาเปิด Team of the Season PREMIER LEAGUE นะเนี่ย อีกแพ็คอีกแพ็ค พอพอพอ ผมขอโทษด้วยนะที่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผม เราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม Peace เอ้าได้คุณกันอีกแล้วไอ้
ซี